ความภาคภูมิใจของการเป็นพยาบาลวิชาชีพ เริ่มตั้งแต่การที่เรารักในวิชาชีพ รักที่จะได้เห็นรอยยิ้มของคนไข้ รักที่จะได้เห็นรอยยิ้มของญาติ รักที่จะได้เห็นรอยยิ้มของเพื่อนร่วมงาน
อาชีพพยาบาลเป็นอาชีพที่มีความภาคภูมิใจค่ะ เป็นวิชาชีพที่ต้องเสียสละ ต้องปฏิบัติตามจรรยาบรรณและคำมั่นที่ให้ไว้ตอนปฏิญาณตน นั่นคือการเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน
ก็คือในเรื่องของการได้ดูแลลูกค้านะคะ แล้วก็ให้การบริการลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
อาชีพพยาบาลนะคะ เป็นอาชีพที่ทำให้เรามีรอยยิ้มได้ และทำให้เรามีความสุขนะคะ เมื่อเราได้เห็นคนไข้ที่เราดูแลมาจากเด็กตัวน้อยๆที่เราดูแลเติบโตมาอย่างน่ารักในวันนี้ และคุณพ่อคุณแม่ของเขายังจำเราได้ค่ะ
ทุกครั้งที่ได้เห็นหน้าผู้รับบริการและญาติหลังกลับบ้าน นับเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของพยาบาลค่ะ
คือการที่เราได้นำความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่ผ่านมา มาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่และดูแลผู้ป่วย เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
สำหรับความภาคภูมิใจในวิชาชีพพยาบาล วิชาชีพนี้ที่เราได้ทำในทุกๆวัน เราได้เห็นถึงรอยยิ้ม ความผูกพันในการดูแลคนไข้ และสิ่งที่ได้กลับในทุกๆวันคือมิตรภาพดีๆจากคนไข้ค่ะ
จากการปฏิบัติงานที่ศูนย์ผิวหนัง มีโอกาสได้ดูแลผู้ป่วยกลุ่มโรคสะเก็ดเงิน คนไข้ปฏิเสธการรักษาและปฏิเสธการติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง ได้พูดโน้มน้าวให้คนไข้กลับมารักษา จนท้ายที่สุดแล้วคนไข้มีอาการที่ดีขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้สร้างทีมเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรค่ะที่ได้สนับสนุนให้ทีมมีศักยภาพที่มากขึ้นส่งเสริมทั้งศักยภาพและทัศนคติที่ดีของทีมในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลคนไข้และผู้ป่วยได้รับบริการอย่างปลอดภัยประทับใจทุกจุดบริการ
ความภาคภูมิใจในวิชาชีพนะคะ ตลอดการทำงานในวิชาชีพมา สิบ กว่าปี รู้สึกภาคภูมิใจทุกครั้งในการช่วยเหลือคนไข้ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่เห็นคนไข้มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ
การที่ได้เป็นพยาบาลวิชาชีพอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ และในวันนี้ก็ได้มีโอกาสให้การดูแลผู้ป่วยกลุ่มโรคมะเร็ง ในแต่ละวันเราใช้ทั้งพลังกาย พลังใจ ความรู้ ความสามารถ ความเสียสละ และความอดทนอย่างมากในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ เพียงเพื่อให้ผู้ป่วยหายจากความเจ็บป่วย แต่ถ้าเขาไม่หายก็อยากให้เขายิ้มได้ และอยู่ได้กับความเจ็บป่วยนี้
ก็คือการที่ดิฉันได้ดูแลคนไข้ทุกคนอย่างเอาใจใส่ รวมถึงได้เห็นรอยยิ้มของคนไข้และครอบครัวของเขากลับมาอีกครั้งเมื่อหายจากอาการเจ็บป่วย
วิชาชีพพยาบาลเป็นวิชาชีพที่พิเศษมากๆค่ะ จะมีสักกี่วิชาชีพที่จะได้อยู่ในช่วงนาทีชีวิตของผู้อื่น คนที่กำลังหมดหวัง วิตกกังวล ท้อแท้ วิชาชีพพยาบาลสามารถทำให้ความรู้สึกนั้นมลายหายไป และกลับมาด้วยรอยยิ้มค่ะ
ทุกๆวันที่ตื่นเช้ามาดิฉันรู้สึกว่ายังมีอีกหนึ่งชีวิตที่ยังต้องการให้ดิฉันได้ดูแลสิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่ทำให้ดิฉันเนี่ยมีความภาคภูมิใจและรู้สึกตัวเองมีคุณค่าที่จะมาทำงานในทุกๆเช้าของทุกๆวันนะคะ
แค่คนไข้กับญาติกล่าวคำขอบคุณและมีใบหน้าที่สดใสพร้อมที่จะกลับบ้านได้ก็เป็นแรงบันดาลใจและความภาคภูมิใจที่เราได้ทำให้คนไข้ปลอดภัยค่ะ